เรื่องของการกระจายวัคซีน Pfizer นะครับที่เราได้รับมาจากสหรัฐอเมริกา 1.5 ล้านโดส ซึ่ง ในเบื้องต้นตอนแรกนะครับที่มีการกระจายไปในพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะฉีดเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่ 3 ให้กับทางด้านบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยส่งมอบไปแล้วนะครับ 442,800 โดส แล้วก็มีการฉีดในรอบที่2นะครับส่งมอบไปเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมจำนวน 257,200 โดส ซึ่งก็คาดว่าทุกพื้นที่จะได้รับวัคซีน Pfizer เพื่อจะฉีดเป็น booster เข็มที่3เนี่ยไม่เกินวันที่ 14 สิงหาคมนี้ก็จะได้ครบทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
สำหรับวัคซีน Pfizer ที่จะมอบให้กับทางด้านกลุ่มต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่ม 608 นะครับตอนนี้จะใช้ชื่อว่า 608 นั่นคือกลุ่มที่มีอายุสูงกว่า 60 ปีขึ้นไป แล้วก็กลุ่มที่มีโรคนะครับ 7 กลุ่มโรค แล้วก็ผู้ที่มี ครรภ์นะครับสตรีมีครรภ์ที่มี เรียกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไปสำหรับอายุครรภ์นะครับตรงนี้ก็จะมีการจัดสรรไป 645,000 โดส แล้วก็เนื่องจากว่าวัคซีนล็อตนี้เนี่ยเป็นวัคซีนที่เราได้มาจากทางด้านต่างประเทศ เพราะฉะนั้นก็คือเราก็ได้รับบริจาคมา เพราะฉะนั้นมี การที่จะฉีดให้กับทางด้านผู้ที่เรียกว่าเป็นต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยด้วย
ค่ะ
ตรงนี้มีการจัดสรรให้ 150,000 โดส
ค่ะอันนี้ก็จะเน้นผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยเรื้อรังเช่นกันค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มเดียวกันกับที่เราจะฉีดให้กับคนไทยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการที่ณตอนนี้นะครับการฉีดวัคซีนโดยภาพรวมนะครับก็จะมีการฉีดแล้วทั้งสิ้น 22 ล้านโดส เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 แล้ว 17 ล้านราย เป็นเข็มที่ 2 4 ล้าน8แสนราย แล้วก็เป็นเข็ม 3 ที่เป็น booster อีกประมาณ 414,000 กว่าราย ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นหลักนะครับถ้าแยกเป็นยี่ห้อวัคซีนก็จะเป็น ฉีดซีโนแวคมากที่สุดนะครับ 10 ล้าน7แสนโดส เป็น AstraZeneca 9 ล้าน6แสนโดส เป็นซิโนฟาร์ม1ล้าน7แสนโดส แล้วก็เป็น Pfizer 286,000 โดส แล้วก็เราจะมีวัคซีนเข้ามาอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ โดยที่จะฉีดให้กับประชาชนทั่วไปให้เร็วที่สุดให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ วัคซีนที่เข้ามา โดยเฉพาะ booster เข็มที่ 3 Pfizer ยืนยันไม่มีการฉีดให้ VIP แน่นอน
ค่ะ
นะครับ